รายการรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า นำเสนอ เรื่องหน่วยความมั่นคงในจังหวัดนราธิวาสนำสิ่งของและน้ำดื่มไปมอบให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่รัฐกาลันตัน มาเลเซีย ณ ที่ทำการคณะกรรมการกลางอิสลามรัฐกาลันตัน ตามที่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสหนึ่งและหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสสามสิบหกได้ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส นายอำเภอแวง คณะอำเภอสุไหงโกลก และนายกเทศมนตรีเมืองสุไหงโกลก นำสิ่งของและน้ำดื่มไปมอบให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่รัฐกาลันตันประเทศมาเลเซีย ณ ที่ทำการคณะกรรมการกลางอิสลามรัฐกาลันตัน โดยมีนายอะห์มัดบินยะกูบ ตำแหน่งมุขมนตรีรัฐกาลันตันเป็นผู้รับมอบ จากกรณีดังกล่าว กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ขอเรียนให้ทราบ ดังนี้ ประการที่หนึ่ง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ขอเรียนให้องค์กรทุกภาคส่วน ผู้นำศาสนา ผู้นำชุมชนและประชาชนทั่วไป ทั้งในประเทศและต่างประเทศ รับทราบว่ารัฐบาลมีความห่วงใยต่อพี่น้องประชาชนผู้ประสบปัญหาอุทกภัย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องไทยพุทธหรือพี่น้องไทยมุสลิม ทุกคนคือคนไทย ไม่มีการแบ่งแยก โดยให้ความสำคัญในการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนเท่าเทียมกัน ประการที่สอง จากการจัดกิจกรรมดังกล่าว รัฐบาลมีความพร้อมให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างทันท่วงทีโดยบูรณาการทุกภาคส่วนในการให้ความช่วยเหลือ ทั้งพลเรือน ตำรวจ ทหาร ภาครัฐและภาคเอกชน รวมถึงประชาชนทุกคน โดยไม่แบ่งเชื้อชาติศาสนา ทุกคนเป็นพี่น้องกันทั้งหมด สามารถอยู่ร่วมกันได้ในสังคมพหุวัฒนธรรมอย่างสันติสุข ประการที่สาม ขอให้พี่น้องประชาชนทั้งในและต่างประเทศ ได้เข้าใจว่า ไม่ว่าคนไทยทุกคนจะอยู่ณประเทศใดก็ตามทุกคนคือคนไทยและจะได้รับความช่วยเหลือเท่าเทียมกัน โดยดำเนินการให้ตาให้ตามหลักสิทธิมนุษยชน ทุกคนมีศักดิ์และสิทธิเท่าเทียมกัน มีศักดิ์ศรีของความเป็นไทย รวมทั้งพี่น้องประชาชนประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วย กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ในฐานะเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลความปลอดภัยและให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ ขอเรียนยืนยันต่อพี่น้องประชาชนว่าจะให้ความช่วยเหลือและดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน อย่างเต็มขีดความสามารถ และจะอยู่เคียงข้างประชาชนตลอดไป รวมทั้งจะทุ่มเทความพยายามสูงสุดในการนำพาความสันติสุขมาสู่พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ ห้า สอง ห้า สาม ห้า